ตอนแรกอะได้ตังค์เว้ย แต่ว่าแบบ อืม มึงก็น่าจะรู้อยู่อะ เออ <chuckles> ไม่ เขาตัด เขาตัดงบโควิด คือแบบกูนี่แบบ <chuckles> กำหมัดแน่นอะไอ้เหี้ย กำหมัดแน่น ตอนแรกพี่ พ่อพี่เขาบอกจะให้แทนไอ้นี่ อ่า อาทิตย์ อาทิตย์ละ ห้าร้อย แต่กูไม่แน่ใจว่ากูจะได้เปล่า ซึ่งอาทิตย์แรก อาทิตย์แรก <chuckles> ทำงาน <chuckles> มาฟรีกับฟรีพ่อมึง กูต้องจ่ายตังค์เองไอ้สัส คือตอนแรกมันได้ตังค์ แต่ก็เจอโควิดอะไอ้สัส โควิดอะ คือแบบไงอะ อ่า เออ แล้วไอ้เหี้ยขนาดเขาแบบต้องเลิกจ้าง car care ต้องให้แม่บ้านมาล้างแทนอะ ลูกค้าบางคนก็ด่าทั้ง
ถึงไหนละถึงไหนละไอเอิร์ธไปแล้วนะ
ๆ คือแบบลูกค้าบางคนก็บ่นว่าล้างรถไม่สะอาด อ้าว ไอ้สัสก็แม่บ้านไม่ใช่ car care ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ว่าไม่รู้ แต่มันแบบไม่ละเอียดไง ไอ้ไอซ์ไปแล้วมันก็พูดอยู่เมื่อกี้ ไอ้เหี้ยคือแบบ กูอยากต่อยหน้าชิบหายเลยลูกค้าบางคนเนี่ยไอ้สัสเอ๊ย ไม่ติดว่าเป็นลูกค้ากูต่อยมึงแล้ว <chuckles> เออ เฮ้ย เราอาจจะโดนไล่ออก <chuckles> ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เงินเดือนกลางเดือนและปลายเดือนได้เท่าไรนะ? ปรากฏได้ ปรากฏได้มา ได้มา ยี่สิบ บาท สี่สิบ บาท ไอ้เหี้ย ยี่สิบ บาทกลางเดือน <chuckles> สี่สิบ บาทปลายเดือน <laughs> <laughs> เป็นไงล่ะไอ้สัส อย่าง cringe นี่ cringe ไหม cringe ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูยังลุ้นอยู่เนี่ยวันจันทร์กูจะเจออะไรที่มัน cringe cringe อีกไหมไอ้สัส อะไรวะ เออ ก็นั่นแหละ นั่นแหละ ที่กูเป็นไอ้เนี่ย อะไรวะ อ่า อาหารเป็นพิษ เออ ไอ้เหี้ย คือแบบ ไม่ เปล่า ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย คือแบบแม่งไม่ไหวแล้ว คือวันนั้นแม่งจะอ้วกให้ได้ ไปกินยาธาตุน้ำแดงกูก็จะอ้วกไอ้สัส แต่ก็ไม่อ้วกออกมา แล้วมันก็หาย คือแบบ เออ ยาธาตุน้ำแดงไม่ช่วยได้ <chuckles> ยาธาตุน้ำแดงช่วยได้ แต่คือแบบ อืม คือวันนั้นกูจะขอกลับบ้านแล้วแต่กูแบบทนทนไปก่อนแล้วกันนะไอ้สัตว์เออแล้วก็จริงด้วยไอ้เหี้ยคิดถูกไอ้สัตว์ กูกะจะลาแบบ เออถ้ากูลาทั้งสิ้นเดือนจะได้เปล่าวะ น่าจะได้แหละนะเพราะเราลาแค่ครั้งเดียวอะ เออของ ของมึงต้องมีจดไอ้นี่ไหมจดแบบจดบันทึกของไอ้เนี่ยไอ้มหาไอ้วิไลมีไหม ไอ้เหี้ยสมุดเป็นไงวะของมึงมาดูดิกูอยู่ของกูก่อน <chuckles> อ่า เซ็นอาทิตย์ละรอบ คือแบบเซ็นเขียน อ่าไอ้เหี้ยกูกะไปแล้วกูลืมไว้ที่ทำงาน อ๋อไม่หายไม่หายไม่หายมันอยู่ในตู้อยู่ในตู้ตู้สีเขียวอย่างดีไอ้สัตว์แง้มออกมาด้วยไอ้เหี้ย อ๋อถ้าหนังสือโจโจ้นี่คือแบบหายก็คือแบบ อ่ากูน้ำตาตกเลยเหี้ยโจโจ้เล่มใหม่กูไอ้สัตว์แบบเป็น gen ใหม่อะไม่ใช่หนังสือ gen แรกอะ เออไอ้โจโจเนียมอะเออโจโจเนียมอะไอ้สัตว์ ไม่อะไรกูไปซื้อ สมุดฝึกงานกูไปซื้อใหม่เขียนใหม่ได้ไอ้สัสอ๋ออีกอันหนึ่งเราควรร้องไห้นะไอ้สัตว์มันนึงนะคุณนึกว่ามันคืออะไรวะ อ่าไอเนี่ยเอาใบมอบตัวกับไอเนี่ยใบใบเนี่ยประเมินไอ้สัตว์ อันนั้น ไม่ไม่ถ้าสมมติมึงทำหายจะเกิดอะไรขึ้นก็น่าจะรู้อยู่นะ ตกงานเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตกงานซ้ำชั้นไอ้เหี้ย เออตอนแรกอะพ่อพี่อะให้เลือกระหว่างว่าไปเทพารักษ์กับ <chuckles> ปู่เจ้าซึ่งที่กูทำอยู่ปู่เจ้าไอ้สัตว์ เออสรุปว่าเทพารักษ์ไอ้เหี้ยเทพารักษ์แม่งไอ้เหี้ยกูคิดถูกที่กูไม่ไปไอ้สัตว์คือแบบ มึงนึกถึงอะไอ้เหี้ยแม่งแบบรถมาสายต่อสายนาทีต่อนาทีอย่าตายอะไอ้สัตว์กูไปคือกูตายไอ้เหี้ย คือที่นี่แม่งแบบชิลแบบบืออะไอ้เหี้ยอย่างที่กูบอกไอ้เหี้ย <chuckles> รถอะไรครับรถถังอะไอ้สัตว์ <chuckles> รถถังรถถัง อย่างชิลไอ้เหี้ยรถถัง มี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 แต่ว่าไม่ใช่ในแผนกนะของพี่อะเป็นในนี่ในอู่ เพราะว่ามันเปิดได้แต่ในนี่ไม่ได้ในอะไรนะใน เอส เอ ไม่ได้ในแผนกแคชเชียร์ไม่ได้เพราะว่าอะไรนะเอ่อ เพื่อความเรียบร้อยเพื่อความเรียบร้อย ได้อยู่เพราะว่าไงนะมันคือไงเสียงเครื่องยนต์มันก็แทบก็แทบจะกลบเพลงไอ้เหี้ยแต่มึงนึกถึงขำๆว่าแม่งทะลุเข้ามาในห้องเลยอะไอ้สัสแต่ว่า พี่ก็ไม่โกรธนะมันก็โอเคอะเพลงมันก็ไม่ใช่เพลงตลาดล่างอะไอ้เหี้ยแต่บางเพลงก็เหอะไอ้สัส ไม่เคยว่ะ ไหน แล้วเป็นไงตอน ไอ้ ไอ้เหี้ยคล้ายๆกูเลยไอ้สัตว์มันมีผู้หญิงแก่กับผู้หญิงไอ้นี่คนหนึ่งอยู่ไอ้สัตว์ ไม่เว้ยอ่า มีแต่ความบรื๋อไอ้เหี้ย <chuckles> ไอ้เหี้ยแม่งถ้าอ๋อใช่ไอ้เหี้ยแล้วมีพี่คนหนึ่งเขาแบบพูดเล่นเฉยๆคือเขาจะไปขี้ไว้พี่ผู้หญิงอะแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวไปนอนก่อนนะแล้วสรุปมีพี่ห้องห้องพี่ control ห้อง control ก็ห้องอะไรนะ อ่าเขาโทรเว้ยเขาถามว่าอ่าพี่คนนั้นอะเขาชื่อพี่อะไรวะพี่เอิญเออเขาชื่อว่าพี่เอิญ ไม่ใช่ชื่อสมมุตินะไอ้สัตว์ชื่อเล่นเขาจริงๆเขาถามว่าเออพี่ตูนพี่เอิญไปไหนเหรออ๋อพี่พี่เอิญไปนอน <chuckles> ไอ้สัตว์เขาไปขี้แต่เข้าใจไหมเขาพูดเขาว่าไปนอนเว้ยกูก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ แล้วเขาก็นั่งขำกันในห้องไอ้เหี้ยนั่งขำกันไอ้สัตว์กูก็วางสายไปไอ้เหี้ยแล้วเขาก็ขำผมก็ถามว่าอะไรนะครับตูนทีหลังไม่ต้องบอกตรงขนาดนั้นก็ได้เขาไปขี้ลูกอ้าวชิบหายแล้วกู แล้วอ่า แล้วมึงนึกถึงอะไอ้โทรศัพท์อะมันจะเป็นลำโพงนิดนึงด้วยนะเพราะว่าแบบให้มันดังขึ้นอะให้ให้คนอื่นได้ยินด้วยแต่ว่าโชคดีที่ตอนนั้นผู้จัดการไม่อยู่ไอ้เหี้ยถ้าผู้จัดการอยู่ไอ้เหี้ย เออไม่ไปโดนไล่ออกแต่เขาน่าจะโดนแบบโดนบ่นนะไอ้สัส ไอ้เหี้ย ไม่ไม่หรอกแต่วันนี้น่าจะจี้ไอ้เหี้ยน่าจะจี้ไอ้สัส แต่ไอ้เหี้ยแม่งอะไรวะไอ้เหี้ยทำไมแม่งแผนกแล้วที่นี่กูแม่งอย่างบือไอ้สัสโคตรบือไอ้เหี้ย มีมีแต่ ไอ้เหี้ยมีแต่คนบือบือไอ้สัสเออมึงต้องลองมาไม่ได้คนตีมึงลองลาออกแล้วลองมาเรียนใหม่อีกรอบดิ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งอย่างบือไอ้สัสถ้ามึงมาก็คืออย่าง <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งแบบโอ้โอ้ my god ไอ้เหี้ยแม่งโอ้ my god ไอ้สัส <chuckles> ไอ้เหี้ยกูกูกลัวอยู่เลยไอ้สัตว์วันจันทร์กูไปว่าจะมีอะไรให้นั่งขำกูไอ้สัตว์ นั่งขำกันทั้งวันนี่เหมือนติดกัญชาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ก็ก็ไม่ได้หรูเออมันก็สบายไม่ได้หรูมึงลอง search คำว่าโตโยต้าแอสเนเจ็ดปูเจ้าไปดิ แล้วลองดูสภาพอะ เดี๋ยว เดี๋ยวกู อ่าเป็นงนะพี่หาเอา Google Map ก่อน แต่ผู้จัดการก็ใจดีอยู่แต่เขาก็บรื๋อพอๆกันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยผู้ผู้จัดการกวนตีนไอ้นี่อะไรวะเอ่อผู้จัดการกวนตีนพนักงานไอ้สัตว์เขาเก็บผ้าอยู่พนักงานของพี่อะเดินไปเขาบอกเดี๋ยวเก็บให้ไอ้เหี้ยเขาก็กวนตีนงี้ปาผ้าใส่แม่งเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่ง คือแบบไม่ได้ปาแบบปาแบบหมั่นไส้ปาแกล้งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพี่พี่เขาหันมาแล้วบอกต้นอะไรไม่ดีก็อย่าทำนะลูกไม่ทันแล้วพี่ผมเห็นแล้วแล้วตอนแรกกูเกือบจะปาแบบรอบสองแล้วแต่แบบเฮ้ยไม่เอาดีกว่าสงสารพี่แก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ปาไม่ได้ปาไม่ได้ปา ตอน <chuckles> คือเข้าใจไหมเขาปาระยะเผาขนนะไอ้สัตว์ อะไรมึงดูเอาที่ทำงานพี่นี่ ไม่แบบมึงเล่นเสร็จกับเล่นเสร็จ แต่ว่าภาพนี้น่าจะปีที่แล้วภาพนี้ปีที่แล้ว อ่าไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ ถ้าถ้ามึงเห็นห้องกระจกอ่ะ อ่านั่นแหละที่กูนั่งทำอยู่ที่กูทำอยู่ โอ้ยไอ้เหี้ยภาพนี้แม่งตั้งแต่ ตั้งแต่ปีที่แล้วไอ้สัตว์ เนี่ยที่ทำงานบือๆไอ้สัตว์ ถ้ามึงเห็นช่องฟ้าที่จอดช่องฟ้านั่นแหละไอ้เหี้ยนั่นแหละช่องจอดรถรอซ่อม ส่วนช่องเขียวที่จอดด้านหน้าคือรถซ่อมเสร็จแล้วหรือว่ารถขายออกแล้ว ส่วนข้างในที่มันโล่งๆมืดๆอ่ะนั่นน่ะคืออู่ข้างในคืออู่ แล้วข้างในก็จะมี อ่าไม่มีไม่มีไม่มี อ่าไม่ใช่หลังรถเก๋งอะเห็นปะหลังรถเก๋งนั่นแหละพี่ทำงานอยู่ในนั้นอะ ไม่ไม่แต่ก็จะไม่โต๊ะแม่งอุปกรณ์แม่งไอ้เหี้ยพระเจ้าเหาไอ้สัตว์คอมยังเป็น Windows เจ็ดเวอร์ชันแรกๆไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ผลลัพธ์ต่างไหมไม่ต่างไอ้เหี้ย แม่งอย่างคือ เออถ้า ถ้าอยู่แค่อู่มันจะดูเล็ก แม่งอย่างบือไอ้สัตว์ที่ทำงานแม่งอย่างบือแต่ละคน <chuckles> ไอ้เหี้ยแล้วช่างแม่งแบบไอ้เหี้ยช่างแม่งโคตรกวนตีนเลยแต่ละคนไอ้สัสแม่งวีรกรรมแต่ละคนนี่แม่งสุดยอดไอ้เหี้ยแต่กูก็ยังไม่รู้ว่าวีรกรรมเขาทำอะไรกูยังไม่เคยเห็นเลยสัตว์เห็นเขาแบบไม่ได้บ่นนะเขานั่งขำกันอยู่ไอ้เหี้ยแม่งยังจี้ไอ้สัสเออไอ้เหี้ยอ๋อเปล่าไอ้เหี้ยอาหารเป็นพิษไอ้สัสอย่างเหี้ยอ๋อเปล่าเปล่ากูสงสัยกับตัวเองเลยไงไอ้เหี้ยกูเป็นอะไรวะไอ้สัสมือไอ้เหี้ยแต่วันนั้นกูจำไม่ผิดแดกแค่น้ำเปล่าอ่าน้ำเต้าหู้และปาท่องโก๋ไอ้เหี้ยแล้วกูก็แบบหยุดแดกไอ้น้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋เลยไอ้สัสกูคิดว่ามันน่าคิดว่าเฉยๆนะว่าน่าจะเป็นเหตุที่ทำให้กูแบบท้องปวดไอ้สัสแล้วแบบทั้งวันนั้นคือท้องปวดนะไอ้สัสไอ้วันต่อมาวันที่สามคือท้องแม่งปวดทั้งวันอะแต่มันไม่ได้ปวดจนแบบทนไม่ได้แต่มันปวดแบบนิดๆหน่อยๆจนแม่งหงุดหงิดไอ้สัสไอ้เหี้ยยังเบื่อไอ้สัสอาหารเป็นพิษเลยยังคือตอนแรกอะถ้ากูกลับบ้านได้กูว่ากลับอะแต่กูน่าจะโดนพ่อกูแบบบ่นหูฉีกเพราะว่าพ่อกูรู้จักกับผู้จัดการคนนั้นถ้าผู้จัดการบอกคือแบบอะไรนะถ้าผู้จัดการบอกกูว่าถ้ากูมีปัญหาอะไรเขาจะโทรไปหาพ่อกูอย่างเดียวเลยคือถ้ากูทำอะไรผิดก็คือกูเกมอะไอ้สัตว์แต่คิดถูกที่กูไม่ไปเทพารักษ์ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์งานแม่งเยอะจริงอ่ะ
Are you winning slot
อ่ะไม่เป็นไร
แล้วทำไมนะฮัลโหล my boy what the fuck ฮัลโหลครับ
ไอ้ภูกับไอ้ใบบวยโซนิก
ว้าว
ไอ้ภูภูภู
ว่า
ที่ทำงานกูยังเบื่อไอ้สัตว์
ทำไมวะ
มีพี่คนหนึ่งเขาจะโทรไปขออะไรรถยนต์
อ่าฮะเบิกอะไรอ่าฮะ
อ่าแล้วคนที่แบบอะไรนะคนที่รับสายเขาถามว่ารถอะไรเหรอส่วนไอ้คนที่โทรไปเขาก็บอกว่ารถถังมั้งไอ้สัตว์
ฮะ อ่าไอ้เหี้ยมันมันได้เหรอวะ
อะไรนะภู
มันไอ้เหี้ยมึงตอบกวนขนาดนั้นมึงอาจจะโดน
ไม่ไม่ใช่กูตอบพี่เขาคุยกับอีกคนนึงไอ้สัตว์
โดนของคืนอะ รู้อยู่ไอ้เหี้ยตอบแบบนั้นได้เหรอวะ
ได้เพราะว่าแผนกกูบือทั้งนั้นไอ้สัตว์ตอนที่กูเล่าให้เหี้ยเอิร์ธฟังแม่งอย่างบือไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงมึง มึงบริษัทอะไรมิตซูหรือว่าโตโยต้าหรือเฮียอะไร
โตโยต้า
โตโยต้า ไม่รู้เฮียพี่กูทำงานอยู่มิ
พี่ทำงานบริษัทอะไรนะ
มิซูบิชิ
มิตซูนไง
มิซูพีเอ็ม
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่โตโยต้าแต่คือโตโยบรือไอ้เหี้ย <chuckles> ไอ้เหี้ยแม่งอย่างบือเลยไอ้สัสแต่มีกฎอยู่คือถ้าเกินแบบเวลากินข้าวหรือเวลาแบบเวลาที่แบบพักแล้วอ่ะจะไม่สามารถออกจากบริษัทได้คือเดินออกได้แต่ว่าไม่สามารถออกไปซื้อของอะไรได้ คือเดินออกหน้าบริษัทไม่ได้อะ ก็ออกไปดิ โดนตักเตือนสักสามทีมันน่าจะ อ่าออก ออกไปให้รถออกไปออกไปให้รถข้ามไปแดกเงี้ย ไอ้เหี้ยกูก็บอกพี่ครับ อ่าผมไหว้เลยพี่แล้วบอกเออก็ก็นั่นแหละคือกูก็บอกโอเคพี่แล้วผมเอาหินไปปาใส่รถลูกค้านะพี่แล้วลูกค้าจะได้กลับมาไม่แบบว่านะพี่บอกอ่ะเราไปโบกรถดูลูกอ๋อโอเคพี่เดี๋ยวผมเอาหินไปปาที่ลูกค้าให้พี่ ไอ้ ไอ้สัตว์คือแบบถ้าได้ลูกค้าวันนี้กูนั่งขำเลยนะถ้ากูไปปาจริงไอ้เหี้ย กูน่าจะไม่ได้ลูก ไม่น่าจะได้ลูกค้าด้วยกูน่าจะได้ตีนกลับมาแทนไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งอย่างเหี้ย กูบอกแล้วบริษัทกูแม่งอย่างเบื่อไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ตอบมุกเป็นมุกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วพี่แบบอะไรแล้วพี่ก็ถามด้วยนะว่ากูมีแฟนยังมีพ่อมึงกูโสดมาสิบเจ็ดปีแล้วไอ้สัตว์ เย็ด ไอ้ ไอ้เหี้ยแล้วแบบอันนี้คือแบบ exclusive เลยนะคือแบบอะไรนะพี่ยาวก็ถามว่าเอ้ยคุยไงอย่างนี้วะไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่งตอบยัง กูก็บอกไปห้านิ้ว กูก็บอกไปครับว่าห้านิ้วครับพี่ เขาบอก ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วเขายังเคยถามด้วยนะอ๋อใช่ตอนนั้นกูแบบมึนๆด้วยเออแล้วแบบเขาถามว่าเอ้ยมึงเคยดูดบุหรี่กันไหมที่แบบว่ากินเหล้าวะอ๋อเคยพี่เคยเขาเคยแบบให้กินเหล้าแล้วก็ป้อนบุหรี่พี่เขาแบบฮะยาแบบฮะป้อนบุหรี่ป้อนยังไงวะอ่าเอาแบบงั้นบดบดข้าวแล้วป้อนให้มึงกินไอ้สัตว์พ่อมึงไงเหี้ยพ่อมึงอะไอ้ ไอ้เหี้ยบดบดกินกับข้าว what the fuck ไอ้สัตว์บุหรี่บดข้าวไอ้เหี้ย How the fuck ไอ้สัส บุหรี่บดข้าวไอ้เหี้ย คือแบบ คือแบบกูก็บอก "เฮ้ย ไม่ใช่พี่ แบบป้อนแบบให้ดูดอะพี่" อ๋อ เขาก็ อ๋อ ไอ้สัส คือแบบตอนแรกเขาอะ ก็คิดว่าแบบ บด ๆ ๆ แล้วป้อนให้มึงแดก หรือว่าบดกับข้าวกินนะไอ้สัส กูก็แบบ ไอ้เหี้ย กูแบบกูปวดหัวไอ้เหี้ยแม่ง คือที่นี่แม่งมีแต่ความ คือมันเป็น meme อะ แต่เป็น meme ยุคเก่าอะไอ้สัส meme ไทย ๆ อะไอ้เหี้ย เออ ไอ้เหี้ย แต่ว่ายามอะ ยามโดนบ่นอยู่บ่อย ๆ ไอ้เหี้ย เพราะว่าชอบเปิดประตูรั้วค้างไว้ เพราะเขาขี้เกียจไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งอย่าง cursed ไอ้สัส ไม่ ไปฝึกงานรอบนี้กูน่าจะเป็นฝึกครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่กูจะฝึกไอ้เหี้ย เพราะกูปวดหัวเหลือเกิน อ๋อ แต่ เออ เรียนปกติ อ๋อ อะไรวะ ไอ้เหี้ยเอิร์ธไม่มีความหวืออย่างหนึ่งไอ้สัส พี่พนักงานแกว่างไหม เขาหยิบไอ้อะไรวะ มันเป็นผลไม้ แล้วก็นั่งแดกอยู่หลังเคาน์เตอร์ไอ้เหี้ย <chuckles> อา มันเป็นเม็ด ๆ แบบเม็ดเล็ก ๆ ที่มันแบบเปรี้ยว ๆ หน่อยอะ เม็ด ๆ ส้ม ส้ม ๆ อะ ไอ้เหี้ย แล้วแบบช่วงนั้นเป็นช่วงเวลางานด้วยนะ พี่เขาแอบนั่งแดกกันอยู่หลังเคาน์เตอร์ไอ้สัส คือแบบถ้ามองจากหน้าเคาน์เตอร์จะเห็นว่าเหมือนไม่มีใครนะ ถ้าเดินไปหลังเคาน์เตอร์เท่านั้นแหละไอ้สัส ไอ้เหี้ย แล้วนั่งกันอยู่ สาม คนน่ะไอ้สัส อย่างเหี้ย คือแบบเดี๋ยวนะกูลองหา หาภาพที่ทำงานแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว ๆ ๆ เออ ข้างในที่ทำงานพี่ถ่ายไว้อยู่
ให้มึงไปนอนระบายเนี่ยเฟอร์นี่สัส
เออ เดี๋ยวสักเที่ยงคืนครึ่ง
พรุ่งนี้มึงเล่นมันเทือนไหมหรือมึงนอนนั่งเป็นง่อย
น่าจะไม่ กูคงนอนทั้งวันอะ ไอ้เหี้ยแม่งฝึกงาน ห้าหก วัน กูไม่ได้พัก จะให้กูไอ้นี่ เดี๋ยวเราเล่นอีกแล้วเหรอ อะ อันเนี้ย อันเนี้ยที่ทำงานที่ถ่ายมาได้เนี่ย <chuckles> แล้วก็ถ้าเห็นในมือก็คือน้ำเต้าหู้นั่นแหละไอ้สัส อันนั้นน่ะ อันนั้นคือสภาพกูวันแรกไอ้สัส นั่นน่ะสภาพที่ทำงาน ไอ้เหี้ย อันนั้น อันนั้นคือหน้ากูไม่ตื่นเลยนะไอ้สัส หน้ากูแบบไอ้เหี้ย ฆ่ากูเถอะไอ้สัส อ๋อ ใช่ ไอ้เหี้ยแม่งหล่อเท่แค่เสื้อไอ้สัส คือสภาพตอนนี้คือแบบ อ่า ดูในโพรไฟล์ในเฟซอะไอ้สัส ไอ้เหี้ย ไม่ใส่เสื้อเหี้ยอะไรเลย ใส่แค่บ็อกเซอร์อะไอ้สัส อ๋อ อันนี้ ซื้อใหม่ไอ้เหี้ย ต้องซื้อกางเกง Slugger อะไรใหม่หมดเลยไอ้สัตว์กางเกงเก่าใส่ใส่อะใส่ได้แต่กูจะโดนตีนไอ้เหี้ย เออ ไอ้เหี้ย ค่ะตอนกลับมึงไม่โดนทืบเหรอวะไอ้สัตว์ อ๋อไม่มีตีกันใช่ไหม เอ้ยดีจังว่ะของกูมีตีกันไอ้สัตว์ถ้าพ้นเขตแบบเขตโรงเรียนกูไปเมื่อไหร่ก็คือแบบอ่าเตรียมตายห่าได้เลยอะ คือแบบ
เอาเต็ม
ไอ้เหี้ย
จินตนาการ
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยอย่างเคิร์ดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูมีเคิร์ดอยู่เว้ยอะไรวะตอนที่กูเรียนไอ้เนี่ยอะไรวะเรียนลูกเสือเสร็จอ๋อกูไม่ได้เรียนลูกเสือตอนนั้นกูไปรายงานตัวปีหนึ่งเว้ย กูก็แบบอ่าเขาก็เล่าในห้องเว้ยว่าอ่าแผนกช่างเชื่อมกับช่างยนต์แม่งไอ้เหี้ยตีกันตอนนี้ลูกเสือเสร็จไอ้สัตว์ What the fuck ตีกันในสนามบอลไอ้เหี้ยอย่างจี้ไอ้เหี้ย คือแบบ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง แล้วประเด็นคือแม่งมีวิดีโอว่ะแต่แม่งโดนลบไปแล้วอาจารย์แม่งไม่ห้ามไม่รู้ป่ะทำทำอะไรอาจารย์แม่งเข้าไปถ่ายรูปไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยกูนึกว่าอยู่สุสุรันไอ้เหี้ยคือมึงไปแผนกอื่นไม่ได้นะเว้ยไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่มีความจำเป็นจริงๆอะมึงเข้าไปคือมึงไปมองหน้าเขามึงก็มีสิทธิ์โดนทืบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแผนกกูแบบไงนะคือแผนกไหนแผนกมันไหนสัตว์แผนกใครแผนกมันไหนไอ้เหี้ย เออไอ้สัตว์โดนตีนไอ้เหี้ย คือแบบ <laughs> ไอ้เหี้ย อย่างเคิร์ดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยมีแต่อะไรเคิร์ดเคิร์ดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบอ่านักเรียนสามัญไม่สามารถหาได้ไอ้เหี้ย พวกกูอะไรเจอแต่เจอแต่ความเคิร์ดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วแม่งแบบอะไรอะตอนที่กูนั่งกลับบ้านอยู่เพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าไอ้เหี้ยคือวันนั้นน่ะกูหลับเว้ยแล้วเพื่อนกูแบบนั่งอยู่เว้ยไอ้เหี้ยอยู่ดีๆก็มีอาชีวะที่อื่นเว้ยแม่งขับมอไซค์มาไอ้สัตว์แล้วแม่งมาชูนิ้วกลางให้แล้วมันก็ขับหนีตอนที่กูนั่งสองแถวอยู่ไอ้สัตว์กูตื่นมากูถามเพื่อนเอ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้ววะหน้าตึงเชียวมึงบอกอ๋อเปล่าหรอกไอ้เหี้ยมีที่อื่นมาชูนิ้วกลางให้ไอ้สัตว์ คือแบบ ไอ้เหี้ยแม่งแบบคือแบบอันตรายไอ้เหี้ยทุกที่คืออันตรายไอ้สัตว์คือแบบมึงเดินผิดที่มึงก็อาจจะโดนแบบกับระเบิดตายห่าไอ้เหี้ย ไม่ใช่กับระเบิดไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้สัตว์ อ่ะก็ได้เหรอ ไอ้เหี้ย ของกูไม่มีไอ้สัตว์มีแต่เอ้ยมึงไงไอ้สัตว์ต่อยเปล่าไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย อ่าสมุทรปราการ มึงลอง search ข่าวอะเด็กช่างสมุทรปราการตีกันดูดิมึงจะเจอเต็มเลยไอ้เหี้ย <chuckles> เฮ้ยพ่อมึงไม่เคยหาเรื่องใครไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะแล้วเคยมีข่าวอยู่หนึ่งปีของอะไรอะหนึ่งปีของโรงเรียนจะมีหนึ่งคดีไอ้เสร็จ คดีแบบสามปีที่แล้วก็คือมีคนเอาบ้องกัญชาไปสูบในห้องน้ำ แล้วโดนจับได้เพราะควันลอยออกจากห้องน้ำไอ้เหี้ย แล้วก็อ่าคือมึงนึกถึงนะอ่าวิทยาลัยกูอะ ถึงขั้นแบบมีสอนออยู่ตรงข้ามโรงเรียนมึงนึกเอาแล้วกันอะ หนักแค่ไหนอะจะต้อง ไอ้เหี้ยแม่งคือแบบคือทำขึ้นมาเฉพาะเพื่อกันเด็กตีกันมึงนึกเอาแล้วกันอะ